สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวลืมกันนะครับ หลังจากจบ FIFA Day ก็ เราก็จะมาลุ้นเส้นทางสู่แชมป์กันต่อไปนะครับ เส้นทางใกล้เข้ามาทุกขณะนะครับ ฟุตบอล พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ FC อาร์เซนอล ลิเวอร์พูลและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ เรือใบนะครับ เส้นทางเป็นเช่นไรนะครับ ก็ เชลซีเอเวอร์ตันไบรตันเนี่ยแมตช์ที่ 4 ของเส้นทางสู่แชมป์ต่อจาก คลิปที่แล้วนี่เลื่อนนะครับเลื่อนการแข่งขันแล้วก็พักเบรกทีมชาติแล้วก็ให้ FA ครับที่ลิเวอร์พูลโดนสอยในนาทีสุดท้ายแหมเจ็บใจเหลือเกิน ก็จะมาเริ่มกันอย่างเงี้ยนะครับอาร์เซนอลจะเปิดบ้าน ไปเยือนดิไปเยือน เรือใบสีฟ้านะฮะ ก็ไปตัดแต้มกัน ชะลอนน้อยหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้มีผลหรอกถึงแม้ว่าอาร์เซนอลจะแพ้หรือจะเสมอ มันก็ยังไล่หลังลิเวอร์พูลอยู่ดีครับ ทางที่ดีลิเวอร์พูล ช่วยตัวเองให้แจ่มๆที่สุดเท่านั้นแหละฮะ เปิดบ้านพบไบรตันเนี่ยไม่ใช่ว่าจะของง่ายนะครับ เดซาบี้เนี่ยตามสถิติแล้วไม่เคยแพ้เจเกนคอปนะครับ มีข่าวมาอีกแล้วว่า โรเบโต เดซาบี้จะเข้ามาเป็นตัว เขาเรียกว่าอะไร ตัวเลือกโค้ชที่จะมาแทนเจเกนคอปอยู่แล้วครับเป็นแคนดิเดตว่างั้นเถอะเอา ไม่อยากจะใช้คำว่าแคนดิเดตเลยจริงๆเลยแอดอยากได้นะครับ บอลสไตล์คล้ายๆกันเลยครับ โรเบโต เดซาวีนี่สไตล์อิตาลีครับหลังจากปึ๊กๆหน่อย ทีเนี้ย อาร์เซนอลจะพบกับ แมนซีเนี่ยความได้เปรียบจะอยู่ฝั่งแมนซีแล้วแหละเพราะว่า เตะในบ้าน บรรยากาศต่างๆนานาคุ้นเคย กดดันได้สบายๆแต่ว่า แม้อาร์เตต้าเขาก็อยู่อาร์เซนอลมา 7-8 ปีเป็นมือขวาของเป๊ปอย่างเงี้ย มันรู้ทางกันแล้วแหละ ก็ออกหน้าไหนก็ได้อะไรประมาณนี้ นะครับนี่คือแมตช์ที่4แมตช์ที่4แมตช์ที่5เพราะว่าแมตช์ที่4เนี่ยเลื่อน ก็อาจจะมีตารางอยู่ในคลิปที่2นะครับ ติดตามดูได้เลยครับเพราะว่า มันก็ยังไม่ได้เคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้นก็มีนิดนึงนะครับมีนิดนึงก็คือ Nottingham Forest นะฮะ Nottingham Forest โดน FA สอยไป โดน Premier League สอยไป ก็ สอยไป4แต้มมั้ง ก็เลยตกไปอยู่ที่อันดับที่ 18 แทนลูตันทาวน์ลูตันทาวน์ขึ้นมา มีเปลี่ยนแปลงเท่านั้นเท่านี้นอกนั้นก็เฉยๆอยู่ ก็แอดใส่ดนตรีไว้เพื่อให้ดูได้ทันเท่านั้นแหละฮะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมากมายเลย ก็ติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับ หลังพักเบรกทีมชาตินะครับส่วนวันนี้ก็ไปเชียร์ฟุตบอลทีมชาติไทยก่อน ครับสำหรับคลิปนี้ไม่พูดมาก สวัสดีครับ